คลอดไล่เลี่ยกัน เลยดูไม่ออก คนไหนลูก แต่แม่ก็เรียกอยู่นู่น ตัวนี้ก็เพิ่งคลอดไม่กี่วัน ว้าย ถีบแล้ว เดี๋ยวต้องค่อยๆดู ล้มแล้ว ตัวนี้ห่วง ไปไล่ดิเดินไปไล่นู่นนี่ ไปแล้วลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว เออ เพิ่งคลอดมาวันแรก เดินพิบๆทุก อย่าไปเดินใกล้เขาเดี๋ยวก็โดนถีบหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตก ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะว่า อีกตัวจะถีบ ต้องให้ตัวนั้นออกห่างกัน เร็ว ลงไป ล้มแล้ว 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 ล้มไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปยกขึ้นเดี๋ยวต้องให้ตัวนี้ออกก่อน เพราะตัวนี้มันขวิด